เมืองเสมาอยู่จังหวัดนครราชสีมา เป็นชุมชนเก่าแก่ก่อนที่จะย้ายถิ่นฐานตัวเมืองมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาปัจจุบัน มารู้จักเมืองเสมากันค่ะ ประวัติความเป็นมาของเมืองเสมา เมืองเสมาเป็นเมืองโบราณที่รู้จักกันมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา เมืองเสมาอยู่ในอำเภอสูงเนิน ห่างจากอำเภอสูงเนินประมาณ ห้า กิโลเมตร ไปทางทิศเหนือ เมืองเสมาห่างจากจังหวัดนครราชสีมาเพียง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร แผนผังเมืองเสมาเป็นรูปไข่ ประวัติความเป็นมาแบ่งออกได้เป็นสองสมัย สมัยแรกแบ่งออกเป็นวัฒนธรรมแบบทวาราวดี สมัยที่สองได้ค้นพบการนับถือศาสนาพรหม เชื่อกันว่าชุมชนแห่งนี้สมัยนั้นรุ่งเรืองมาก ภายหลังพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ไม่ปรากฏร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์อีกเลย สันนิษฐานว่าเมืองแห่งนี้อาจถูกทิ้งร้าง มาจนถึงปัจจุบัน ลักษณะทั่วไป เป็นเมืองโบราณมีคูน้ำคั้นดิน ปัจจุบันยังเห็นร่องรอยคูเมืองและกำแพงกำแพงดินล้อมรอบเป็นบางส่วน และปัจจุบัน ได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน ไว้หมดทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มาชมบรรยากาศของเมืองเสมากันค่ะ สองข้างเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นที่ของปราสาทนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วเอาแล้วนะคะ ลุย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 บรรยากาศ ถนนมันจะเป็นอ่ะนี่ทางทราย ทางดินทราย ทางดินทรายต้องใช้รถที่แบบสูงๆไหมพี่น้องพี่น้องเคยมาไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะคะ นี่ อันเนี้ยมันเหมือนกับที่เราไปดูที่ไอ้นั่นไหมพี่น้อง อะไรนะอยุธยา
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ของของอยุธยามันของ
ใช่ไหม ต้นมะขาม มีต้นตะโกนี่อันนี้มันเป็นป่าบรรยากาศไม่แน่ใจว่าเราต้องเข้าไปกี่กิโล ไม่ได้ถามเลยนะคะ ถนนนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงค่ะเป็นเมืองโบราณ แต่ว่าเขาก็จะมีการตัดต้นไม้ทำความสะอาดนะคะ ไม่ให้รกมากทางเข้า ไปไปจอดก่อนจอดร่มก่อน ลงเลย
แล้วมีคนอยู่นะ
ฮะ ไหนคน นู่นมี
มีรถ
มีรถมา มีรถมีคนมาชมอยู่นะ แต่เย็นมากเลยนะ ร่มรื่น เห็นอยู่พี่น้อง ในภาพอะที่เขามาถ่ายกันอะตรงนี้แหละ ในในสื่อออนไลน์อะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ไปดูใกล้ๆกัน วันนี้เป็นวันดีนะคะ ได้มีโอกาสมาชม เมืองเสมา เมืองเสมา ไป จอดตรงไหน ลง ลง เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆนะคะ หาที่จอดก่อน หาที่จอดก่อน อ่า มีคนมา มีหนองน้ำนะ มีหนองน้ำธรรมชาติ ค่ะ นี่มีหนองน้ำ ร่มรื่น เย็นสบาย ต้นตะโก ใต้ต้นต้นตะโก ใต้ต้น ต้นตะโกนะคะ เรามาดูแหล่งประวัติศาสตร์เมืองเสมานะคะ เมืองเสมานี้นะคะ มาอ่านดูนะคะ รายละเอียดของเขานะคะ จังหวัดนครราชสีมา เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ ตัวเมืองมีคูน้ำคั้นดินล้อมรอบนะคะ ลักษณะการก่อสร้าง เมืองซ้อนกันสองชั้น เรียกว่าเมืองนอกและเมืองใน เมืองนอกมีขนาดใหญ่กว่าอยู่ทางทิศเหนือ พบร่องรอยโบราณสถานสามแห่งกลางเมือง กลางเมืองขุดคูน้ำหรือสระนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีเนินดินรูปวงกลมอยู่ภายใน ส่วนเมืองในมีคูน้ำคั้นดินล้อมรอบ รูปร่างไม่สม่ำเสมอ พบร่องรอยโบราณสถานหกแห่งนะคะ โบราณสถานหกแห่ง ซึ่งบางแห่งก็จะเป็นสถานสถานที่เกี่ยวเนื่องในศาสนาพรหม ศาสนาพรหมนะคะ เช่นปราสาท ปราสาทประธานแบบเขมรก่อด้วยอิฐนะคะ ก่อด้วยอิฐเมืองเสมามีการพัฒนาการตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะคะ มีการพัฒนาก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายยุคเหล็กนะคะ ยุคเหล็ก อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบหก ในช่วงเวลานี้ก็ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมทาอาธราวดีนะคะทำให้เกิดการก่อสร้างศาสนสถานเนื่องในศาสนาพุทธนะคะ ต่อมา สมัยวัฒนธรรมขอมนะคะ ราวศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ก็ได้รับอิทธิพล วัฒนธรรมขอมซึ่งปรากฏสิ่งก่อสร้างในศาสนาฮินดูนะคะ ก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้นะคะ เราไปดูบรรยากาศนะคะ ห้วยเหมือนกับว่ามีห้วยล้อมรอบ
คูเมืองนะเรียกคูเมือง
ดูเมือง นกนกนกนะคะ นี่บรรยากาศอ๋อ โอ้ยนกเยอะจังเลย แต่แปลกมากเลยนะ มันเย็นมากเลยทุกคน
ต้นไม้เยอะ
ใช่ต้นไม้เยอะ เย็นขับรถเข้ามานี่เย็น น่าเที่ยวอ่ะ พูดถึงอ่ะเนาะ หลายๆคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ เมืองเสมานะคะ เมืองเสมา เมืองแห่งประวัติศาสตร์ สองพัน กว่าปีแล้วนะคะ หาชมยากนะคะ ช่วยอนุรักษ์นะคะ เพลินกับบรรยากาศ เมืองโบราณ เมืองเสมา แล้วก็มานั่งชิลๆเย็น ลองน้ำ ไปถ่ายรูป ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเด่น
ก็นี่แหละที่ใหญ่
ใช่
อันนั้นก็รอบๆก็มี
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันจุดเด่นที่สุดนะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อน จอดตรงไหน
อืม
อ่า
ตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้ มาชมกันเมืองเสมา เมืองเสมานะคะ ชม เมืองโบราณจะเป็นหิน หินน่าจะเป็นหิน อ่าดูหินนะคะ หินเขา เมืองโบราณนะคะ เมืองเสมา เป็นแบบนี้บรรยากาศ เย็นสบาย ก็ไปดูข้างในกัน ก็จะเป็นหินศิลาแลงใช่ไหมคะ อันนี้คือ บันไดขึ้นไป ก็ทำเป็นบันไดขึ้นไป มีหินนะคะ มาชมเมืองโบราณนะคะ เมืองเสมา นี่จะเป็นก้อนหิน หินศิลาแลง ชมหินศิลาแลงกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นสถานที่ที่เขาประกอบพิธีพระพุทธศาสนานะคะ ชมกันค่ะ ก็จะเป็นบันไดขึ้น หินศิลาแลง ชมบรรยากาศ ขณะที่เราเดินก็เย็นสบาย ก็จะมีการ มีเหมือนเหมือนมีอนุรักษ์ไว้หรือว่าซ่อมซ่อมบำรุงไว้นะคะ เป็นหินแบบนี้ศิลาแลงก้อนใหญ่ๆ หินก้อนใหญ่ๆนะคะ เป็นหินก้อนใหญ่ๆ มันก็จะเป็นชั้น มันจะมีแบบนี้หินล้อมรอบ หินศิลาแลง สีดำดำ สีดำดำแต่ก็อาจจะแบบอะไรนะชำรุผุพังอะไรก่อนไปตามไปตามสภาพนะคะ ไปตามสภาพดินฟ้าอากาศ มาช่วยกันอนุรักษ์กันนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการเข้าชมค่ะ ชมบรรยากาศ อันนี้อำเภอเสมาบรรยากาศปัจจุบันนะคะ นี่บรรยากาศปัจจุบันก็จะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนามีบ้านคน มีบ้านคนนะคะอำเภอเสมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาช่วยกันอนุรักษ์กันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกับคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ